เพื่อนๆทุกคนแล้ววันนี้เราก็จะมาดูเรื่องของระบบประสาทกันนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านทางภาษาอังกฤษให้ฟังดูจากเว็บไซต์นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวขอดูหน่อยเข้าว่า What is a nervous system อ่า ระบบประสาทเนี่ยมันเป็นระบบประสาทเนี่ยมันเป็นยังไงเป็นอะไรนะครับ The nervous system includes the brain นะครับอ่า มันก็เกี่ยวข้องกับสมองเนอะระบบประสาทเนี่ยนะครับ spinal cord and a complex network of nerves of nerves นะครับ ขึ้นอยู่กับสมองแล้วก็ อ่า เป็นตัวเชื่อมต่อแล้วก็เป็นตัวผลักดันให้เกิดการทำงานในระบบประสาทนะครับ Now this system send message back and forth between the brain and the body the brain ครับ and the body นะครับอ่าก็ช่วยการที่ส่งคลื่นกระแสประสาทเนี่ยนะครับ ไปที่หลังของเรานะครับ แล้วก็ชวีนไประหว่างสมองกับร่างกายของเรานะครับอ่านั่นเองนะครับ The brain is what control all the body's function นะครับอ่าของเราเนี่ยเขาจะทำอะไรที่เกี่ยวกับการที่แบบว่า เป็นการควบคุมร่างกาย ฟังก์ชันร่างกายต่างๆนะครับ The spinal cord runs from the brain down through the back นะครับ อ่า ก็คือ spinal cord เนี่ยมันก็จะรัน มันก็จะวิ่งไปพร้อมกับระบบประสาทแล้วระหว่างเส้นระหว่างกระกระดูกสันหลังนะครับ อ่า through the back ระหว่างสันหลังของเรานี่เองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวิธีการที่จะสามารถควบคุมระบบประสาทให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อนๆก็สามารถดูจากรูปภาพนี้ได้เลยนะครับ ว่าเพื่อนๆเนี่ย
ต้องการพัฒนามันเพื่อนๆก็ใช้งานมันเหมือนเพื่อนเปิดสวิตช์ไฟอ่ะเปิดสวิตช์ไฟเท่ากับใช้งานปิดสวิตช์ไฟเท่ากับไม่ใช้งาน
คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสองนาทีกว่าๆเข้าใจง่ายๆเนอะก็ดูจากฝรั่งมันเนอะเขามองระบบประสาทกันว่าอย่างไรนะครับแล้วเขาก็
ถ้าสมองส่วนไหนเราไม่พัฒนาเราก็พัฒนาส่วนนั้นถ้าสมองส่วนไหนพัฒนาแล้วเราก็พัฒนาให้มันยิ่งขึ้นไปนะครับ
ได้บอกถึงวิธีการทำแล้วก็รวมถึงรูปภาพต่างๆเหล่านี้นะครับให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันครับโอเคนะครับบ๊ายบายครั
แล้วก็พัฒนาให้มันสมดุลกันอ่าระบบประสาทก็จะ
บ